สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะ แล้ววันนี้ที่ Skill Up Center ค่ะ
Skill Up Center
วันนี้เรามาต่อกับนิทานซีรี
ซีรีส์ Snow White กับเจ้าชายปีเตอร์
ส์ Snow White วันนี้อยู่กับเรื่องนิทานเรื่อง70 เรื่องที่ 71 ของรอยนิทานจินตนาการไม่รู้จบแต่มาเล่าในมุมของเรา
อืมนิทานจินตนาการไม่รู้จบ
คือสรุปเรื่องให้ฟังถ้าอ่านไปๆมันคงน่าเบื่อ
อืม เออ อืม
อ่ะ ความผิดพลาด
อ่ะย้อนความก่อนนิดนึงว่าโอเคอ่ะไอครั้งที่แล้วหลังจากที่
อ่ะ
Snow White ได้ดูการแสดงและกลับวังไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นการต่อจากตอนนั้น
ตอนนั้นชื่อเรื่องว่าความผิดพลาดกับก้อนหิน
อืม ก้อนหิน
เจ้าชายปีเตอร์เสียใจมากในสิ่งที่ตัวเองกระทำลงไปสมควร
อืม สมก็ถูกต้องเขาไม่ควรดูคนอื่นเติบโต อืม
ความรู้สึกของเจ้าชายปีเตอร์ก็ไม่อาจกลับมาเหมือนเดิมอีก พระองค์รู้สึกผิดต่อคำสัญญาที่ให้ไว้กับสโนไวท์ว่าข้าจะซื่อสัตย์กับ
อืม เจ้าตลอดไป
ตลอดไป จะไม่รับใครเข้ามาในชีวิตอีก
อืม ใช่แต่ว่าเขาก็รู้สึกกับเจ้าหญิงโรสเหมือนกันเพราะว่าทำให้เจ้าหญิงโรสอะเสียใจให้คนอื่นเสียใจคุณคะ
โรเสียใจ แล้วก็มีบอกว่าทำผิดต่อพระโอรสที่เป็นพ่อที่ไม่ดีด้วย
ดี อืม
ก็เรียกว่ามีสามัญสำนึกอยู่บ้าง
นิดหน่อย
อ่ะต่อไปค่ะเจ้าหญิงโรสกลับเมืองไปแล้วแบบสวยๆแบบโอ๊ยฉันกลับเมืองดีวะสำเร็จ
อ่า อืม โอ๊ย ทำคือทำเขาแตกแยกเสร็จก็กลับบ้านเออ
กลับบ้านแล้วสำเร็จ
ก็คุยคุยกันเฉยๆอะค่ะไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
ก็ไม่ได้มีอะไร ก็แค่คุยเป็นพี่ชายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ต่อก่อนที่เราจะด่าไปไกล
เออ ก็เจ้าชายปีเตอร์ก็รู้สึกเสียใจก็เลยหนีออกจากวัง
หนีออกจากวังเหมือนกันไปหาทีมปาหีทีมเดิม
เออคนแคะทั้งเจ็ดสหายสนิท
คนแค่ทั้งเจ็ด พอมองเห็
ทีมเดิม
นหน้าปีเตอร์ทำไมปีเตอร์เศร้าอย่างนี้
อืม
ก็เลยบอกว่ามาข้ามีการแสดงให้ดู
entertain อีกรอบคือเพิ่งจะเข็มทิ่มไปเมื่อกี้ entertain ใหม่
entertain ใหม่
เออ
โดยที่มีหินอยู่ข้างหน้าหนึ่งก้อนแล้วคนแคระจะเดินเข้าไปให้ถึงหิน
อืม อันนี้แบบ เป็นการแบบ entertain แบบไม่ลงทุน
ให้ถึงหินก้อนนั้นโดยที่จะไม่เดินอย่างเดียวเดินไปจะนับก้าวไปด้วย
อืม ก้าวด้วย
พอเดินไปหนึ่งสอง
อืม
แล้วหันมาถามปีเตอร์ว่าข้าเดินไปกี่ก้าวข้าลืม
ก้าวแล้วนะเออ
ปีเตอร์บอก 5เก็บหินขึ้นมาใส่กระเป๋าแล้วก็
ห้า อ่ะ นี่ใบกระเป๋า
แล้วก็ลืมแล้วก็ลืมอย่างนี้อยู่
อืมไฮโฮกันไปไฮโฮ
จนกว่า จะไปถึงเส้นชัยอ่ะ
อืม
ปีเตอร์ก็ถามว่าจะแบกหินไปทำไมมันหนัก
มันไหมต้องเยอะต้องแยะมันหนักอืม
คนแคระก็เลยบอกว่าหินเนี่ยเหมือนความตาย
อืม
เก็บ ไอหินเส้นชัยอ่ะคือความตาย
เยอะ คือความตายหินคือความผิดพลาด
ที่เก็บขึ้นมาคือความผิดพลาดเราจะแบกความผิดพลาดเนี้ยไปยันตายเลยเหรอ
อืม อืม อยู่ๆเจ้าชายปีเตอร์ ก็ enlighten ขึ้นมาแบน
ดื่มแบรนด์ออฟฟิศขึ้นมา
ไม่มีอันนี้ด้วยไม่เขาจะ
ไม่มีโฆษณา
แบบอ๋อเข้าใจแล้ว
เลยกลับวัง
เออก็เลยกลับวังแบบง่ายๆว่าแบบฉันจะไปครองเขาก็จะต้องทิ้ง
ปล่อยวาง
วางทิ้งความผิดพลาดของเขาเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ไม่งั้นเขาก็ต้องแบกความผิดพลาดนี้ไปถึงไปจนตาย
ตายอะไรอย่างเงี้ยไปได้จากเรื่องนี้
อืม มันก็ไม่มีความผิดชอบรับผิดชอบเหมือนเดิมแล้วแหละ
อ่ะถ้ามองอย่างกลางๆนะคะพี่รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยดีตรงที่ว่า คนน่ะบางทีคนอื่นน่ะให้อภัยตัวเรานะแต่ทำไมเราไม่ให้อภัยตัวเองยังเอาความผิดนั้นมาแบบอยู่กับตัวเองตลอดเวลา
ให้อภัยตัวเอง อืม
สำคัญที่สุดคือเราต้องให้อภัยตัวเองพี่ยังมีเรื่องบางเรื่องที่ไม่ให้อภัยตัวเองอยู่เลยแม้กระทั่งคนอื่นเขาก็ให้อภัยเราเราก็ไม่ให้อภัยตัวเองอันนี้สำคัญการให้อภัยตัวเองการให้อภัยของคนอื่นคนอื่นที่ให้อภัยเราอ่ะมันจะดีแค่ไหนก็ตามไม่ดีเท่าเราให้อภัยตัวเองหรอก
อืม อืม เอาอภัยตัวเอง มันก็ดีกับเราเองด้วย
เออ อืม อันนี้แบบมุมแบบบางกลางๆนะ
มุมแบบทั่วไปเราเข้าใจในเนื้อหา
เออ
แต่แค่ว่าแบบเราอินในเรื่องเฉยๆอ่ะ
เออ
เท่านั้นเองคือเรื่องของเรื่องเราแค่อินในเรื่อง <laughs> จนแบบ
เออ
นิดนึงอะไรอย่างนี้
สำหรับปีเตอร์เหรอปีเตอร์ก็ดีที่เขารู้สึกผิดและดีที่เขารู้ตัวว่าเขาทำผิด
จุดผิดจริง และจะแก้ไข
ใช่และจะแก้ไขปีเตอร์ดีตรงนี้ไม่ใช่ปีเตอร์แบบว่า เออไม่อะผมไม่ได้ผิดอะไรอ่ะผมก็เป็นเจ้าชายทำไมผมมีสนมไม่ได้เหรออ่ะอันนี้ก็ยังดีที่
อะไร อ่ะ ไม่ อะไรประมาณนี้
ปีเตอร์ยังมีสามัญสำนึกตรงนี้เนาะ
แต่ว่าครอบครัวนี้ควรออกจากวังแล้วให้คนแคระไป ครองรัชแทนนะ แบบ
คนแค่ดูฉลาด
ดูฉลาดดูแบบ
ใช่
ก็คือถ้าสมมติจะมีปัญหาแล้วมาหาคนแคระก็คือยกเขาเป็นพระราชาเถอะ7 คนอะไอจริงก็ประมาณนี้
อืม
เรื่องต่อแล้วเราค่อยไปเจอกันใน part ที่3จะเป็นเรื่องเป็นของใครเรื่องราวเป็นยังไงหรือเขาจะมาครองรักกันเหมือนเดิมหรือแยกทางกันติดตามชมด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ